สบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ผู้ขาสิไปงมกระปูกับแม่พี่น้องไปไปกันเลย ฮอดหนองน้ำเลยพี่น้อง มางมกระปูกับแม่
โอ้ยนี่นะเฮ้ยได้แล้วนี่
พู
นี่นี่ได้เลยนี่
อ่ะจ้องมาได้นั่งลงบ่ได้ค่าสิน เห็นแล้วโอเคพี่เด้บ่ถึงฮอดกล้องโอ้ย
งามงาม เห็นแล้ว
เห็นแล้วกล้องหนึ่งเด้ไปทางหนึ่ง
นะงมอีกเอ้ยอุ้ย
อีหยัง
ปลา <laughs> ยายตื่นปลา นี่เด้ได้อีกแล้วนี่สองตัวนี่นี่
นั่งตื่นปลา อาเบมาดีผู้
อืม
มานะพี่น้อง
สองตัว น้ำโคลน
เออนั่งหากินตามฤดูพี่น้องน้ำขอนน้ำ
ดูนะฮะงมปลา
โอ้ยห้อยหนูก็หลายๆเนาะ
เออห้อยปูเด้อ
ห้อยหนูมวยห้อยยังแม่
ห้อยหนูเนี่ยนี่นะ
ห้อยหนูใหญ่เนาะ
อืม
ห้อยหนูใหญ่พี่น้อง
ปลา โอ้ยได้เลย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 
ใช้เบมาผู้โอ้
นี่นี่นี่
ยผู้บักใหญ่
งามโขง
งามโขกบักใหญ่
ลายได้โอ้ยปลาเขามานี่นะ
นั่งผัดข้าเกือบลงมาได้พี่น้อง
ได้อะไรกระปูน้ำโคลน
เออเดมา อะโซเน่โซเน่
สองตัวนี่นี่
ผู้บักใหญ่เลย
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้ว
เด้อจกเอาปลาคนเด้อ
เคนเสือนี่สิ
เอ้ยได้เลยเฮ้ยนะ
ปลาบ่
นี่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 ตัวน้อยนี่นี่นี่
ใช่ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว มันมาเนี่ยพี่น้องมาหากินมื้อนี้กับแม่นี่พี่น้องมื้อนี้นั่น
นี่นี่ปลาเขาหูดิ โอ้ยบ่ได้
มีหอยเอาเอาเลยนะแม่
อืมอ่ะ นี่จ้ะ โอ้หนูหนูกับปูกับยังไง
หากินตามฤดูพี่น้องบ้านนอกบ้านนาพ้นบ่ตกน้ำกะโคน
บ่ได้ปลาใช่เอ้ยเอ้ยเลย
เอ่อน้ำ น้ำโคนปลาก็บ่มีทางไปกระปูก็บ่มีทางไปก็เลยมาตุ้มมาโฮมกับบ่น้ำโขนน้ำหน่อยนะพี่น้องเอิ้นว่าน้ำโขน
บ่ได้ดอก ได้แล้วปลานี่ดินี่
ใช่
นี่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 
เออนางได้ปลาคอ
โอ้ย
มือนางเหนียวเลยงมปลา กระช่างมันแล้วจังเอา ปล่อยมันซะ ได้บ่
นี่ นี่นี่พี่พี่ มาแกงใส่กระปูกระเชบเด้ ขอหน่อยเอ้ย เด้อเอ็งงมกันเด้อ
บ่เห็นครับพี่น้องปลานางรูดไปไปเลย
เอาอีกก่อน
บ่ได้ดอกปลาคอนหมุนขี้ต้ม
เนาะ
อืม
เอามองใหม่เนาะ
ไปเอาน้องใหม่
นั่นวางหนังกับขอนนะ ไป
ขู่จะถือเองแต่ของนะ
อืมอืม
เอากระปูพี่น้องไปเกง เกงให้น้ำไม่สมเนาะแม่
อืม
เกงให้น้ำไม่สมในกระปู
อุ้ยหูเป่าจนจะไปอยู่ใส่ไปออกลงหาลิ้นท่านได้ดอก
หากินตามฤดูจ้าน้ำขอนน้ำบกพี่น้อง งมปูงมหอยงมกุ้งงมซิว แม่นบ่แม่นนะนะ
ได้สองตัว
อ่ะเบมาเบมาโอ้ยโซ่ใหญ่บ่ ผูบางใหญ่พี่น้อง
ปูหน่อยพอดีแกง
โอเคโอ้ยหมดก็ครบมือกล้อง กระปูบ่ได้ฉีดยมฉีดยาดอกพี่น้องบ่ได้ฉีดอันบ่ได้บานนั่นปุ๋ยบ่ได้บานโคลิดอนดอก กินดิบกินป่นก็ได้
นะพี่เด้อ
ปู เออได้เลยพี่น้องพี่น้องเพิ่งออกมาเองปู
งามงาม งามงาม
ไป พี่
นั่นเฮ้ยปลานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เยิงมา ผู้ นางมารพี่น้องมือนางเหนียวๆได้ปลาเลยคุณแม่นะ
มาปลาขอน นี่ พอดีแต่แกงใส่ กินเสร็จ
อืม
เอ๊ะไปเลยนี่เลย
ใคร
ไปเลยไปใช่ ไปเข้าไปทางไหนวะ
กำลังกรุณหาปลาพี่น้อง
หูจากอาทัว
นางกำลังหาปลา มันเข้าหูนะฮะแม่
เออย่านอยู่
ปลาโคบ่
เออ
ปลาโคน้อยพี่น้อง
ดี เฮ้ยได้เลยกับปูได้เลย
ใช่ไอ้โซ่น้อยจ้า
อืม ดี
เออ
ได้ลาย
เจ้าก็ซี่แพ็กหนาเอามาทางพุทธ
อืมปลาลงหูเอ้ย
งม งมกุ้งงมหอยงมปูงมปลาเด้อพี่น้อง
มันเข้าหูแล้วกับปลา
ถ้ากินตามฤดูน้ำโขนคนกับบด คนเช้าตกน้ำกับโขนพี่น้องอ้าตัวบักใหญ่
โอ้โหนี่เด้นี่
นี่เลยบักใหญ่
อืมพอดีมัน
บางทีนางก็สิจีบปุ่นบางทีนางก็สิเกงสุดน้ำพี่น้อง
พ่อได้ทางใดนี่จักไปทางไหนเลย
งมหอยงมกุ้งนะพี่อ้านี่เลยเลยโทษโทษไก่ตั้งหน่อย กล้องกระเลนน้ำปลาพี่น้องขอโทษขออภัย
ได้เลย นี่เด้นี่นี่คนน้อย
โซ่หน่อยจ้า ปลายังปลาดุกบอก
เอาคนน้อย
เออโอเคไป
ดีแกง
มือกล้องก็หลอกคันหน้าย่านตกพี่น้องยุ้มหน้ายุ้มหลังอยู่ โซ่หน่อยจ้าโซ่หน่อยจ้าโซ่ข้างพี่ข้างพี่
นี่ได้เลยตัวน้อยนี่
เออถือกี่ตุ่มมันดิ
เอาบ่หอย
เอา กินหอยเน่าบ่
หอยบ่หอยดีนี่หอยใหญ่หอยโป่หอยนาหอยโขง
เออ เอา โอเค เฮ้ย หน้าพี่หน้าพี่หมอกหน้าพี่หน้าพี่หมอก
มา นี่น้องนี่ที่ได้ปลาได้ ปลาได้แล้วกระปูนี่นี่นี่
ใช่
พอดี
โอเคไป
มัน
ผู้ดีผู้ดีกินกับเจียวมะขามพี่น้องกับปูน้อยนะ กินดิบผักกระเยงคุยจ้า
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ปลาบ่
เออ เอาเด้อ
พี่พี่พี่ พี่ เห็นบ่
อืม อืมมาขอขอน
ปู ปลาคอน้อยคือน้อย <laughs> ปลาคอน้อยขอดมันยังว่าสีน้ำมันเราบ่ได้ออกน้อยขอดปลาคอน้อยขอน้อยเพราะว่า
เออนี่สุดดี มันถือเด้อ เด้อ
ปลาคอน้อย
ได้เลยนี่ปลาขอน้อยนี่
โซ่หน่อยจ้าใหญ่บ่
น้อยใหญ่เติบป่ะผมนี่
อ้าบักใหญ่พี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่
อืมใหญ่ นางมารเนี่ยพี่น้อง
ปลาโขนเลย
อืมหากินตามฤดูพี่น้องฝนบ่ตกน้ำก็ขอดน้ำแห้งครับตามภาษาอะไรพี่น้อง
งมกระปูงมหอย
งมกุ้งงมหอยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปลบไปผุนลงน้องใหม่
ไปบ่อนใหม่ไปให้ใหม่ไป
นี่กระปูนี่มันยาก
กระปูออกทางพี่น้องออกมาชมวิว ไปนำทางก็ได้ไป
คือบ่มี
กำลังงมพี่น้องมื้อนี้บ่มีน้องนี่บ่มีได
จักแล้ว ปลามีแต่ปลาคำพันธุ์น้ำบ่เบิด
โมกัน มีแต่ปลาซิวน้ำใสๆเห็นเบิดพู คันได้ก็ได้แต่กระปูหั้นแหล้ว
บ่เห็นกระปูน้องนี่ลงหลุด
บ่มี ต้องเอาคนโขนได้ไหม
เออ ลงน้องนี่สิ
กินลมชมวิวมากันเด้อพี่น้องยาม เช้าๆสวยๆจักหน่อยพี่น้องแดดก็ร้อนแน่แล้ว มาหางมกุ้งงมหอย หมาผู้ขาก็เช้าแห้งแห้งเข้ากล้องจะเบิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ
เดี๋ยวหางมน้องนี่เด้อ
เอาน้องนี่โตเนาะเอา
เนาะ เอาแล้วเป็นจริง
งมกุ้งงมหอยจ้าพี่น้อง
เออออกจากป่าไปเฮ้ยบ่ละบ่
หมาผู้ขาก็เมื่อยเมื่อยทำเบกระสอบเข่าพังเสียงหันใจนะพี่น้อง ยังกูปูบ่แม่
ได้ได้ได้พักพักเอา
เออนี่ดิ
นี่
พักใหญ่
นี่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  เห็นแล้ว
นะคากล้องกับคาขู่
โอ้โห โอ้ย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 
โทษด้วยพี่น้อง
บ่ทันมัน
ได้บ่แม่
เฮ้ยไม่เข้าใจ
ไปไปเอางมใหม่มันน้ำมันลายตัวนี้นะมันยังบ่โคน
มันก็อยู่น้ำเหงาเขาเนี่ย
ด้วยอยู่วางภูภูวางวางลุบๆพุ่นแม่ทางหน้าเจ้าพุ่น ไปประมาณอาผมโตโต นางขี้ถ่ายเลยนางบ่ได้หลอกกล้องเลยมันนี่
เด้อมาสิเด้อ
รัวเลย
คอยหานี่นั่งอยู่ใช้กระปู
หาปูหาหอยพี่น้อง ยามเช้าแดดช่วยๆจักหน่อยจ้า
หอยเขาเบ้าเบิดแล้วบ่เฮ็ด
มากับแม่มีหลานไปหลานไปโรงเรียนพี่น้องบ่ได้มาถือของนำที่จริงเพิ่นก็มักมาได้หลานนะเออทางหน้าก็มีน้ำมีน้ำเลิกจะบ่มีแม่
เออเออตัวนี้แหละสิมีมันมาโฮมกัน
งมกุ้งงมหอยพี่น้อง เข้าผู้ที่เหมาบ่แม่นี่นะ
ยัง
ยังบ่ทำนี่นะ
เออยังโอ้ยเดี๋ยวว่าโห
ดีเข้าพี่น้องผู้ข่าว่าพ่อเหมาเพิ่นปันยังเพิ่นว่า
บนพ่อบนบ่
ข้าวเหมาน่ะตำใส่โคกมองน่ะแซ่บแซ่บพี่น้องคั่วๆแล้วก็ไปตำ
บนพ่อบนบ่
แบบบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้องหากแต่ว่ายังสิเฮ็ดอยู่เดะนี่
เขาฮู้บนบ่ฟังเอ้ย
หึ
ทางไหนเบิดหน้าเขาบืนขึ้นเทิงผมบ่
นางค่าขู่ทั้งถือกล้อง ทั้งค่ากล้อง ทั้งค่าอันแนวใส่
นั่งอยู่เทิง
ทั้งถือขู่ทั้งถือกล้องพี่น้อง เห็นบ่แม่
บ่เห็น
น้ำมันเลิกปล่อยก่อนไปก่อนไป
เออ
คุณแม่กำลังงมหอยพี่น้อง
บ่มีเลย
แถวเงาเข่าบ่มีบ่แม่
เฮ้อบ่เห็นก็เห็นนะแต่เก่าก็ก็โอ้มีเบ็ดเด้อ
อ้าเบ็ดสิเกาะมือนางหักขึ้นมา
ลายช่องคันเด้อเบ็ดเบ็ดพอยจอมบ่
เออเพิ่นลืม
บ่มี
มาผู้ข้ากับเขาเบิดเสียงเกาะเสียงหมาเห่าพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อสิรำคาญจักหน่อยเสียงหมาหันใจแต่อิหยังถือพี่น้องงูหรือกระปูสั่นมึงดูมันเต้นอยู่ได้ไหมฮะ
เบ็ดพอยจอมงามกว่านี้ พบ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  โยโยโยลัดมันมีงาเด่นบ่มาดอก
เออผู้ผู้เจ้าก็มาพี่แล้วสนะ
อืมใครเอาหัว
ผู้กบอะไร
อืม
กบถืออันถือลีถือต้นพี่น้องไปตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งพี่น้อง
เอาบ่เป็นเนาะ
นั่นดิใหญ่เติบบ่
อืมอืม
มันถือสอนถือแยงถือ
อืมบนเขาโต่งเลย
ถือโตงเนาะ
อืมนำหาจนเจ้าเห็น
อืมเทียงคาบ่นั่นนะ
อืม
จะเอาทางไหนบัดนี้ออกทางไหน
เอา เอาครับ
โทษเด้อ
ไปเลยเพื่อน
กำลังเอาปลาอันเอากบออกจากแยงพี่น้องมันถือแยงเห็นบ่แม่ออกทางใดคือ
เห็นบ่เฮ้ย
จักแล้วมันเป็นเทียแล้วบ่
ใครเอาทางนี้ใครเอาทางนี้แต่ที่มีกระปูพร้อมมีทางกระปูพร้อม
ไม่ใช่กบนะ ก็ได้เขาให้เปิดเอายังไปหานั่นอยู่
อืม
ลายตาจะหน่อยเด้อพี่น้องผมผู้ค้ากันนั่นงวกน้ำ
หักกระโดดแทน
กบงวกน้ำงวกน้ำกระปู
ผมเลยหัก
มันก็มีบนเก้อีแม่นบ่
นั่นนะหักกระโดดกระเดีย
หาบนเก้พี่น้องสิเอา สิเอากบกับกระปูมัน หาบนเก้อันนี้บ่เห็นเสียงหมา
เฮ้ยไปแล้วจ้ะ ดีดีเห็นเลย
เขาหลอก มาจกทางพี่ได้บ่ ทางเทิงพี่
ง่ามันมีง่า ฉันกบมันก็ออกคืนมันเขาเห็นง่าใช่ ให้ได้ผูน้อย
กบน้อยสองตัวพี่น้อง
ต้นนั้นไปฉันเนาะ
นี่ เป็นสามตัว
อืม
เอ้ายังค่าแยงยังบ่เห็นนะพี่น้อง ค่าแยงค่าอันมองอยู่พี่กระปูแล้วต้นอยู่เทิงพี่แขนตัวตัวอยู่เทิงพี่
ปูพอแล้วกบนะ
บ่เห็น สั้นเอามันตกปุกมาตัวนี้นะ อันนี้โอ้ยเพียงแรงอยู่ อืม
พี่กับปู กบก็อยู่ในนี่แหละอันนี้มันเข้าไปนั่นนี่
เอายากพี่น้องเอ้ย
ยังมาเลยกบ
เห็นบ่
ตะกี้มันอยู่ในบ่เห็นหู
เห็นบ่กระปูนะ
อืม
เสียงมากะหันหันใจอยู่เฮาละมึงเบิ่ง หันใจแห้งแห้ง บ่เห็นติแม่เพิ่นเขาปล่อย นี่พี่น้องหาจนรอดล้มรอดตายผู้ใดไม่กะลี่ประมาณโอเคได้แล้ว เอาไม่กระปูตัวนั้นนะ
ใช้ตัวเห็นบ่
อืม
ใช้อยู่ว่างใด
เอากระปูพี่น้องล้วนๆนี่ โอ้ ถ้าเห็นหรือบ่เห็น บ่ มักใหญ่พี่น้องโอ้ย ทางลางมักใหญ่
ไปงม
นี่บักละลายพี่น้อง
ได้เลยสามตัว
ไป
พอดี เอางมมาอีกเลย มันพอดีแกงอันนั้นมันเถาตัวนึง
กำลังงมผูขาบ่ไปน้ำดอก
นั่นเลยเฮ้ยไปเมื่อ
อืม
เนาะ
โอเคถือไม่ขู่เบิ่งนี่เดี๋ยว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 
อืมอืม
เด้พี่น้องหากินมันมานได้มื้อนี้นะ
มือใหม่มาอีกนะ
อาจับยึงให้เพิ่นเบิ่งดูแม่ มันมาคากล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นแดดทองนี่เด้พี่น้องกับทั้งกบทั้งกระปู
ปลาพ่อ
พอปุ่นพอแจวมีปลาพอมานอยู่ได้ อ่าโอเค พี่น้องคลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่บาย